นายแบบชาวจีนอีกคนหนึ่งถูกแก๊งอาชญากรรมในประเทศไทยหลอกพาไปพม่า
นายแบบชาวจีนอีกคนนึงตกเป็นเหยื่อของแก๊งอาชญากรรมในประเทศไทยหลังถูกหลอกให้มาถ่ายแบบให้กับนิตยสารก่อนจะถูกส่งตัวไปยังพื้นที่ใกล้ชายแดนไทยพม่า และขณะนี้กำลังหายต้วน ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังเร่งค้นหาและให้ความช่วยเหลือ ตามรายงานจากสื่อของจีนเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา ตามคำกล่าวอ้างของพี่สาวผู้เสียหายที่ให้สัมภาษณ์กับ The Beijing News ระบุว่า น้องชายของเขาชื่อจงหาวผิง ซึ่งเป็นนายแบบได้ถูกบุคคลที่เคยร่วมงานด้วยกันมาก่อน หลอกให้เดินทางไปถ่ายแบบปกนิตยสารที่ประเทศไทย แต่สุดท้ายกลับถูกส่งตัวไปยังพื้นที่ใกล้ชายแดนไทยพม่า และข่าวเดียวกันยังระบุว่าเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนน้องชายของเธอได้เดินทางออกจากสนามบินไปหยุน เมืองกวางโจวมายังสนามบินในกรุงเทพ จากนั้นก็ขาดการติดต่อไป จนกระทั่งวันที่ 13 มิถุนายนเขาได้วิดีโอคอลหาพี่สาว โดยบอกว่าตนเองถูกหลอกพาไปพม่า แต่ไม่ได้ระบุสถานที่แน่ชัด ปัจจุบันครอบครัวได้ยื่นเรื่องต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองกวางโจวและกรุงเทพเพื่อให้ดำเนินการสืบสวนและช่วยเหลือ จากข้อมูลที่เผยแพร่บนโซเชียลมีเดียพี่สาวของผู้เสียหายได้โพสต์ข้อความว่า พ่อของพวกเขาเพิ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางจราจร และน้องชายของเขาก็พยายามทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวทั้งบ้าน แต่ตอนนี้กลับต้องมาเจอเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้ทำให้ครอบครัวของเขาวิตกกังวลอย่างมาก ทั้งนี้กรณีของนายแบบชายชาวจีนที่หายตัวไปในครั้งนี้มีลักษณะคล้ายกับกรณีของนักแสดงชาวจีนชื่อหวังสิงห์เมื่อเดือนมกราคม 2025 ที่ถูกหลอกให้มาประเทศไทย เพื่อถ่ายทำภาพยนตร์ ก่อนจะถูกส่งตัวไปพม่า และถูกขายต่อหลายครั้ง เข้าสู่พื้นที่ขบวนการหลอกลวงออนไลน์ในพื้นที่ใกล้ชายแดนไทยและพม่า โชคดีที่ในที่สุด นักแสดงชาวจีนชื่อหวังสิงห์ได้รับการช่วยเหลือจากตำรวจไทย ที่บุกเข้าไปค้นพื้นที่ออนไลน์ใกล้ชายแดนไทยและพม่า และสามารถช่วยเหลือออกมาได้